ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ท่ารถ สองแถวในตัวเมืองระนอง ก็ยังในตัวเมืองระนองก็ยังมีท่ารถสองแถวเลยนะ บ้านสวนแหลมนี่ก็ที่นี่จะไปเที่ยวที่ สุสาน สุสานเจ้าเมืองระนองส่วนนี้ระนองหาดส้มแป้นก็ไปบ่อน้ำร้อน อันนี้ละอุ่นเนี่ยก็ไปเหมือนกันนะ ก็มีกระบุรี หลายที่ คือข้อมูล ก่อนอื่นก็ ต้องดูว่า ต้องถามเขาว่า มีรถกลับ หรือเปล่าต้องกะเวลาให้ดีแต่เขามีรถวิ่งตลอด แต่ผมก็จะไป เขาแนะนำให้ไปบ่อน้ำร้อน ว่าตอนนี้ก็ บ่าย 2แล้ว เดี๋ยวนั่งคือรถคันนี้ โอเค